มาชวนเพื่อนๆลองชาคุณภาพแล้วก็สร้างสรรค์เครื่องดื่มใหม่ๆกันครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับ วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ชาดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆครับ ซึ่งชาตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นชาที่คุณภาพดีมากๆ เป็นผลิตภัณฑ์ของสิงห์ปาร์คนะครับ ซึ่งเพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับ ชาตัวนี้เป็นชาน่านนะครับ ซึ่งคุณภาพที่ดีก็มาจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีนั่นเองครับ ทำให้คุณภาพของชาเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นซึ่งพื้นที่ที่เขาใช้เพาะปลูกเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งแนวคิดเนี้ยมาจากการปลูกชาของทางประเทศจีนเลยครับ ซึ่งชาทั้งสามซองที่อยู่ตรงหน้าผมนี้นะครับ ก็มีชาเขียวอัสสัม ชาดำอัสสัม แล้วก็ชาเขียวมะลิครับ ชาทั้งสามชนิดนี้นะครับ สามารถนำมาทำเครื่องดื่มได้หลากหลายมากมายเลยทีเดียวครับ แต่วันนี้ผมจะนำมาทำเป็นเมนูชาผลไม้ครับ ซึ่งมีวิธีและก็เทคนิคขั้นตอนเล็กน้อยที่จะทำให้เครื่องดื่มเราอร่อย แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูสูตรแล้วก็วิธีการทำพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเตรียมส่วนผสมของชากันก่อนนะครับ โดยเริ่มต้นจากน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับ จากนั้นปิดฝาหม้อแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเรามาเตรียมใบชาของเรานะครับ วันนี้เราจะใช้ใบชาดำอัสสัมที่ปริมาณ ห้าสิบ กรัมครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับสัดส่วนเพิ่มหรือลดได้นะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดแก๊สนะครับ จากนั้นเรานำใบชาที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะครับ เราจะไม่ต้มใบชานะครับ เพราะว่าจะทำให้ชามีรสชาติฝาดครับ ใช้ช้อนหรือพายางคนชาให้ชุ่มน้ำทั่วๆนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาพักชาไว้ สิบ นาทีครับ ระหว่างรอเราก็จะเตรียมส่วนผสมของแอปเปิลนะครับ ซึ่งวันนี้ผมใช้แอปเปิล Pink Lady จำนวน สอง ลูกครับ นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะครับ ล้างแอปเปิลสะอาดดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะครับ เมื่อเตรียมแอปเปิลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำชาที่แช่ไว้ครบ สิบ นาทีนะครับ มากรองเอาแต่น้ำชานะครับ แบบนี้ ชาที่แช่ทิ้งไว้นะครับ จะมีกลิ่นหอม มีความเข้มข้น แล้วก็มีสีใสครับ กลิ่นของชาตอนนี้หอมมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เปิดร้านแล้วมีถังพักชานะครับ ก็นำชาไปพักไว้ในถังได้เลย อุณหภูมิขนาดนี้กำลังพอดีครับ กลับมาที่ส่วนผสมของแอปเปิลนะครับ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง ห้าสิบ กรัม โรยลงไปในแอปเปิลที่เราเตรียมไว้นะครับ จากนั้นใช้ผงอบเชยหรือว่าซินนามอนนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชาครับ ราดน้ำผึ้งตามลงไปครับ มากน้อยตามความชอบวันนี้ผมใช้ประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับผม จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะครับ เพื่อให้น้ำตาลกระจายไปชุ่มทั่วเนื้อแอปเปิลครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เตรียมภาชนะที่สะอาดนะครับ ตักแอปเปิลลงไปในขวดแก้วแบบนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เติมน้ำชา ลงไป หกสิบ มิลลิลิตรครับ ตามด้วยก้านอบเชยประมาณ สองถึงสาม ก้านนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับ ปิดฝาไว้แล้วนำไปใส่ตู้เย็นครับ แช่ทิ้งไว้ หนึ่งคืนครับ ส่วนชาที่เราพักไว้จนอุณหภูมิลดลงแล้วนะครับ เราก็นำมาใส่ขวดที่แห้งและสะอาดมีฝาปิดมิดชิดนะครับ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนเช่นเดียวกันครับ ครับหลังจากที่เราแช่ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ข้ามคืนไว้แล้ว เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรุงสูตรเครื่องดื่มกันนะครับ ที่สูตรนี้ทำจากชาดำอัสสัมนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมลองชิมแล้วนะ กลิ่นของชาหอมชัดเจนมากนะครับ แล้วก็เวลาถ้าดื่มตอนที่ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เนี่ย คือจะรู้สึกชุ่มคอนะครับ เต็มปากเต็มคำเลยทีเดียว ถ้าเป็นภาษาเครื่องดื่ม เราก็จะเรียกว่ามี after taste ครับ กลิ่นเขาก็จะค้างอบอวลอยู่ในปากค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ ตอนนี้เรานำทุกอย่างออกมาจากตู้เย็นพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรเครื่องดื่มกัน จะสังเกตว่าถ้าชาที่เราทำไว้นะครับ เป็นชาใสเนี่ย ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนนะ ลดลงจนมันเย็นจัดแบบนี้เนี่ย สีของชาจะขุ่นนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสแต่ประการใดนะครับ มันอาจจะดูไม่สวยแค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวเราจะนำมาผสม ในแก้วรวมกับวัตถุดิบอื่นๆ ก็จะทำให้เครื่องดื่มดูดีขึ้นมาครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ชาตัวนี้นะ ชาดำอัสสัมแบล็กทีเนี่ยนำไปผสมกับนมก็ได้นะ ทำเป็นเมนูชานมหรือว่าเป็นพวกสไตล์ชานมไข่มุกอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับ ระดับความเข้มเราสามารถปรับสัดส่วนปรับสูตรได้นะ อย่างที่ผมทำก็คือเราใช้ชา ห้าสิบ กรัมนะครับ ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร ซึ่งก็จะได้ชาที่รสชาติเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ นำมาใส่กับนมหรือว่านำมาทำเป็นชาใสก็ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยส่วนผสมของแอปเปิลที่เราหมักค้างคืนเอาไว้นะครับโหเปิดฝามานี่กลิ่นค่อนข้างหอมเลยทีเดียวนะครับ จะมีกลิ่นหอมของซินนามอนนะ แอปเปิลแล้วก็ชานะครับ ตัวนี้ คีบใส่ในแก้วแบบนี้ได้เลยนะ มากน้อยก็ตามที่เราต้องการเลยนะครับ เอาส่วนที่ชุ่มๆอยู่ด้านล่างนี้ใส่ลงไปด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่เราทำการ infusion ผลไม้นะครับ หรือว่าเป็นการแช่สกัดหมักผลไม้ไว้นั่นเองนะครับ ทำให้กลิ่นแล้วก็ความหวานทั้งจากน้ำตาลน้ำผึ้งที่เราใส่ลงไป แล้วก็ซินนามอนเนี่ยเข้ากันกับผลไม้ที่เราหมักไว้นะ วันนี้ที่เราใช้ก็คือแอปเปิลนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เครื่องดื่มเราเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น จากนั้นครับเราก็นำชาที่เราเตรียมไว้ ผมจะใช้อยู่ที่ หกสิบ มิลลิลิตรนะครับ ก็เท่ากับประมาณหนึ่งถ้วยช็อตนี้พอดีเลย แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เปิดร้านนะครับ แล้วไม่ได้แช่ชาข้ามคืนก็ไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งเป็นข้อดีที่ ชาจะมีสีที่ใสกว่านี้ดูน่ารับประทานมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเราแช่ข้ามคืนก็ใช้ได้เช่นเดียวกันแค่สีมันเปลี่ยนไปเท่านั้นเองครับ อ่ะทีนี้เราก็ใส่น้ำแข็งนะครับ สุดท้ายแล้วครับ เราจะมาตกแต่ง เครื่องดื่มของเรานะ ใส่แอปเปิลลงไปนะครับ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อให้สีสัน ดูตัดกันนะครับ แล้วก็มะนาวเนี่ยเวลาไปเจอกับโซดานะครับ จะทำให้กลิ่นของเครื่องดื่มเนี่ยถูกขับออกมาได้ชัดเจนขึ้นครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยโรสแมรี่ครับ เพิ่ม ความสวยงามแล้วก็กลิ่นที่หอมมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องดื่มชาแอปเปิลซินนามอนของเรา อืม ว่ารสชาติกลมกล่อมนะครับ ความหอมของชาชัดเจนมากๆ After taste ดีนะที่บอกว่าเวลาดูดเข้าไปแล้วเนี่ยกลิ่นมันก็จะหอมอยู่ในปากค่อนข้างนานเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญเวลาเราดื่มเมนูชาที่คุณภาพดีนะครับ มันจะมีความชุ่มคอนะครับ ดูดเข้าไปแล้วจะไม่รู้สึกปากแห้งคอแห้งนะครับ มันจะมีสัมผัสที่ชุ่มนะครับทำให้เราดื่มเข้าไปแล้วรู้สึกสดชื่นมากๆครับ ทีนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้ชาแบบไหน จริงๆไม่ต้องใช้ชาดำอัสสัมแบบนี้ก็ได้นะครับ เราใช้ชาเขียวอัสสัมหรือว่าชาเขียวมะลิก็ได้นะครับนำมาทำเป็นเมนูชาผลไม้ แต่ว่าวันนี้ที่ผมเลือกชาดำอัสสัมเพราะว่ามันค่อนข้างเข้ากันได้ดีกับแอปเปิลแล้วก็ซินนามอนครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถลองดูรายละเอียดในการสั่งซื้อนะครับ ผมได้แนบไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลิตภัณฑ์ของสิงห์นี่การันตีได้ว่าค่อนข้างคุณภาพมากเลยทีเดียวจากที่ผมเคยได้ใช้หลายๆอย่างนะครับ ทั้งมัทฉะทั้งโฮจิฉะ แล้วก็ได้มาลองชาทั้งสามตัวนี้อีกถือว่าโอเคเลยครับ ราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีจริงๆ หรือถ้าเพื่อนๆนำไปทำตามแล้วอยากได้เมนูอื่นๆเพิ่มเติมจากชาทั้งสามตัวนี้ยังไงคอมเมนต์มาบอกมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำสูตรใหม่ๆที่ทำจากเมนูชามาให้ได้ชมกันในคลิปถัดๆไปครับ วันนี้อร่อยกับบอยต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ